ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสุดยอดซูเปอร์คาร์แห่งอนาคตอย่าง Audi R10 ปี 2026 รถที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแค่ขับ แต่ถูกสร้างมาเพื่อเปลี่ยนโลกแห่งความเร็ว อย่างแท้จริง Audi กำลังกลับมาเขย่าวงการอีกครั้งด้วยพลังและเทคโนโลยีที่เหนือจินตนาการ และ R10 คือการประกาศศักดาที่ชัดเจนที่สุดของพวกเขา มันไม่ได้เป็นเพียงผู้สืบทอดของ R8 เท่านั้น แต่มันคือการเกิดใหม่ของตำนานในยุคแห่งพลังงานไฟฟ้า Audi R10 ปี 2026 คือผลลัพธ์ของวิวัฒนาการแห่งความเร็วและความแม่นยำ มันคือการรวมตัวของเทคโนโลยีจากสนามแข่ง Le Mans และ Formula E เข้ากับความหรูหราในแบบฉบับ Audi ตัวถังถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เต็มรูปแบบ ทุกเส้นสายของมันไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม แต่เพื่อสมรรถนะทางอากาศพลศาสตร์ที่ดีที่สุด รถคันนี้ไม่เพียงดูเร็วแต่มันถูกสร้างมาเพื่อความเร็วอย่างแท้จริง ภายใต้รูปลักษณ์สุดล้ำคือหัวใจของขุมพลังไฮบริดไฟฟ้าระดับสุดยอด ที่ผสานระหว่างเครื่องยนต์ V8 ทวินเทอร์โบกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ซึ่งให้กำลังรวมมากกว่า 1,000 แรงม้าสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาไม่ถึง 2 วินาทีเร็วกว่าที่สายตามองเห็นเร็วกว่าที่ใจจะรับรู้ Audi R10 ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรกับสุดยอดไฮเปอร์คาร์อย่าง Rimac Nevera และ Tesla Roadster แต่ยังคงเอกลักษณ์ความหรูและความแม่นยำแบบเยอรมันไว้อย่างสมบูรณ์แบบ ภายในห้องโดยสารของ R10 เหมือนหลุดมาจากยานอวกาศดีไซน์เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง มาพร้อมหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับเปลี่ยนตามโหมดการขับ เช่น Track Sport หรือ Efficiency ระบบควบคุมสัมผัสแบบแฮปติก จอแสดงผลเสมือนจริง AR HUD และเซ็นเซอร์ชีวภาพที่ตรวจจับอัตราการเต้นหัวใจเพื่อปรับสมรรถนะของรถตามสภาพร่างกายผู้ขับ เบาะทำจากคาร์บอนเมมโมรี่หุ้มด้วยหนังอัลกันตาร่าให้ทั้งความสบายและความแน่นหนาในทุกการขับเคลื่อน Audi ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนในทุกขั้นตอน R10 ใช้วัสดุรีไซเคิลน้ำหนักเบาระบบระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพสูง และยางที่ออกแบบมาเพื่อลดแรงต้านทานการหมุน ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยลดการปล่อยมลพิษโดยไม่กระทบต่อสมรรถนะ รูปลักษณ์ภายนอกนั้นโดดเด่นสะดุดตา ด้วยไฟหน้าแมทริกเลดและไฟท้ายเลเซอร์สุดล้ำที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถจากอนาคต กระจังหน้าแบบใหม่ของ Audi ถูกออกแบบให้มีความดุดันและทำหน้าที่จริงในด้านอากาศพลศาสตร์ ชุดดิฟฟิวเซอร์ด้านหลังและปีกหลังแบบ active จะปรับองศาโดยอัตโนมัติตามความเร็ว เพื่อให้การยึดเกาะถนนเป็นไปอย่างสมบูรณ์ แต่สิ่งที่ทำให้ Audi R10 แตกต่างจากทุกคันไม่ได้อยู่ที่แค่ความแรงหรือความเร็ว แต่มันคือ จิตวิญญาณ ที่ Audi ใส่ลงไปมันคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยกับอารมณ์ของผู้ขับ R10 ไม่ได้ถูกสร้างมาเพียงเพื่อแข่งขัน แต่มันถูกสร้างมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ทุกครั้งที่มันแล่นผ่านมันไม่เพียงส่งเสียงคำราม แต่มันกำลังบอกเราว่ายุคใหม่ของซูเปอร์คาร์ไม่ได้ตายไปกับเครื่องยนต์สันดาป แต่มันกำลังวิวัฒนาการไปอีกขั้น ฉลาดขึ้นเร็วขึ้นและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม เตรียมตัวให้พร้อมเพราะ Audi R10 ปี 2026 ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือ อนาคตที่ถูกปลดปล่อย ผลงานชิ้นเอกที่รวมความเร็วเทคโนโลยีและอารมณ์เข้าไว้ในคันเดียวขอบคุณที่รับชม TURBO CAR ที่ซึ่งอนาคตแห่งการขับขี่เริ่มต้นขึ้นวันนี้